หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะพยายามที่จะไปเจรจากับหลายๆฝ่ายค่ะเพื่อที่จะเสนอทางออกให้กับประเทศไทยปรากฏว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะล่าสุดก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวนะคะในส่วนของเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าต้องการที่จะเสนอนะคะก็คือให้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนั้นลาออกค่ะเพื่อเปิดทางให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลหลังจากนั้นก็ควรที่จะชะลอการเลือกตั้งออกไปก่อนควรจะต้องมีการปฏิรูปไปอีกหนึ่งปีนะคะซึ่งล่าสุดค่ะในส่วนของข้อเสนอนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งทางรัฐบาลเองนะคะทางพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆก็ออกมาปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันละค่ะว่าไม่สามารถทำได้ตามกฎหมายนะคะซึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ ไม่มีใครรับข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ให้มีรัฐบาลกลางนะคะโดยบอกว่าทำไม่ได้ตามกฎหมายค่ะไม่อยู่บนความเป็นจริงและก็อยู่นอกเหนือรัฐธรรมนูญนะคะให้เดินหน้าเลือกตั้งก่อนปฏิรูปอันนี้ก็เป็นเสียงจากฝั่งของนักการเมืองแล้วค่ะขณะที่ทางกปปสเองนะคะก็ไม่สนใจค่ะยังคงยืนยันจุดยืนเดิมก็คือควรจะมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งค่ะ ข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เปิดเผยออกมาเช้าวันนี้ค่ะที่ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีลาออกทั้งคณะเพื่อเปิดทางให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อปฏิรูปประเทศหนึ่งปีหลังจากนั้นแล้วค่อยเลือกตั้งก็ปรากฏว่ามีปฏิกิริยาจากพรรคต่างๆออกมาปฏิเสธข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ค่ะโดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะนายวราเทพรัตนากรปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ที่ให้มีรัฐบาลคนกลางเฉพาะกาลมาบริหารจัดการเลือกตั้งนั้น นายวราเทพค่ะบอกว่าคงต้องถามย้อนกลับว่าข้อเสนอนี้เคยมีการพูดคุยและมีการเสนอกันมานานแล้วและในแง่ของกฎหมายไม่สามารถทำได้เพราะจะไม่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายรวมถึงการยอมรับตัวบุคคลก็ทำได้ยากค่ะ นอกจากนี้ก็เชื่อว่าไม่มีใครยอมเสนอตัวมาเป็นคนกลางนะคะเพราะว่าดูจากหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาถามว่าข้อเสนอให้ชะลอการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมออกไปก่อนนั้นชะลอออกไปเพื่ออะไรรัฐบาลก็พูดคุยกับทางกกต.แล้วรวมถึงกปปส.ก็ไม่มีแนวทางในการเจรจากับรัฐบาลการเลือกตั้งจึงถือเป็นทางออกข้อเสนอดังกล่าวทุกฝ่ายไม่เห็นด้วยนะคะและก็ไม่เป็นไปตามแนวทางประชาธิปไตยค่ะอย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ยินดีรับฟังและนำข้อเสนอไปพิจารณา ทางด้านพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะโดยนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก็กล่าวว่าข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เป็นไปได้ยากไม่ว่าจะเป็นการให้ตั้งรัฐบาลกลางโดยให้ประธานวุฒิสภาเป็นผู้ดำเนินการเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้กำลังใจนายอภิสิทธิ์ต่อการร่วมหาแนวทางออกวิกฤตของประเทศแต่ก็ขอฝากว่าต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงการเสนอสิ่งที่อยู่นอกเหนือรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นเหตุให้มีกลุ่มบุคคลหรือองค์กรต่างๆที่ไม่ยอมรับนำเป็นประเด็นนะคะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ว่าอาจจะเข้าข่ายการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด และที่สำคัญข้อเสนอการปฏิรูปตามที่กลุ่มกปปสหรือเครือข่ายอื่นๆเสนอนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องแก้ไขกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่ต้องอาศัยรัฐสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเป็นองค์ประกอบแต่ปัจจุบันองค์ประกอบดังกล่าวไม่ครบถ้วนค่ะดังนั้นการดำเนินการดังกล่าวก็ไม่สามารถทำได้ ส่วนกรณีที่จะให้นักการเมืองถอยในวันนี้นะคะนายสมศักดิ์กล่าวว่าพวกตนยอมถอยให้แต่อย่าลืมว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่กำกับไว้นั้นไม่สามารถถอยได้อาทินายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งและได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรแต่วันนี้เมื่อมีการเสนอให้มีให้ปฏิบัติสิ่งที่นอกกติกานายอภิสิทธิ์แน่ใจอย่างไรว่าจะไม่สูญเปล่าหนทางที่ดีที่สุดสำหรับการหาทางออกให้กับประเทศตอนนี้ก็คือยึดตามกติกาโดยรัฐบาลรักษาการทำหน้าที่ต่อไปและเลือกตั้งตามที่กกต.ได้มีการกำหนดไว้เบื้องต้นคือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เดินหน้าต่อไปแต่อาจใช้จังหวะก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งทั่วไปให้ทุกฝ่ายได้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและเป็นต้นเหตุของวิกฤตการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลชุดปัจจุบันกลุ่มกปปส.และทุกพรรคการเมืองมาร่วมพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุป จากนั้นมอบหมายให้ภาคส่วนสังคมที่ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่พรรคการเมืองใดๆหรือว่าเครือข่ายการเมืองร่วมกันร่างพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศค่ะเมื่อมีรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมก็ให้รัฐรัฐบาลที่ได้มานั้นดำเนินการตามพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศโดยใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปีครึ่งจากนั้นต้องยุบสภาเพื่อเปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาที่ได้จากการปฏิรูปค่ะ